การบริหารเวลามันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกความสำเร็จเลยนะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่เราจะประสบความสำเร็จโดยการปล่อยให้สถานการณ์นั้น มันเป็นตัวกำหนดการกระทำของเรา เราจะต้องเซตระบบ เราจะต้องตั้งกฎเกณฑ์ในการใช้เวลาขึ้นมา เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและก็มีความสำคัญต่อชีวิตของเรา รวมถึงมีความสำคัญต่อเป้าหมายของเราจริงๆ ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องทำให้มันเป็นสิ่งแรกของวัน เปรียบเสมือนกับการกินกบที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดก่อนค่ะ หลังจากนั้นทั้งวันมันก็จะเป็นวันที่มีความหมายที่สุดของเรา เพราะเราจะรู้สึกว่าเราได้เข้าใกล้เป้าหมาย เราจะได้เข้าใกล้ความฝันของเราขึ้นมาอีกก้าวแล้ว เหตุผลหลักในการพัฒนาทักษะด้านการบริหารเวลาก็คือ เพื่อทำให้ทุกอย่างที่สำคัญจริงๆนั้นทำให้มันเสร็จและก็เราจะได้มีเวลาเหลือทำในสิ่งที่เรารู้สึกมีความสุข เราจะได้อยู่กับคนที่เรารัก เราจะได้อยู่กับสิ่งที่เรารักนั่นเอง หนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ชื่อว่ากินกบตัวนั้นซะ เขาบอกว่าเราจะควบคุมเวลาและก็ใช้ชีวิตได้ด้วยการเปลี่ยนวิธีการคิด เปลี่ยนวิธีการทำงาน และก็วิธีการรับมือกับความรับผิดชอบต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนทุกวันค่ะ เราจะเข้าควบคุมกิจกรรมต่างๆได้ก็ต่อเมื่อเราหยุดทำบางสิ่ง แล้วก็หันไปใช้เวลามากขึ้นกับสิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้จริงๆ ความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่คาดการได้นะคะ เพียงแค่จะต้องค้นหาว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำอะไรกัน แล้วก็ทำตามนั้นจนกว่าจะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน ความสามารถในการจดจ่ออย่างแน่วแน่กับภารกิจที่สำคัญที่สุด โดยพยายามทำมันให้ดี และก็ทำมันให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ นับว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จได้ ยุคนี้เรามีสิ่งต่างๆที่ต้องทำมากมายเกินไปนะคะ และเราก็มีเวลาน้อยเกินไป ดังนั้นเราไม่สามารถทำทุกสิ่งที่ต้องทำได้ เพราะนี่แหละค่ะ การเลือกถึงเป็นอะไรที่สำคัญมาก การเลือกงานที่สำคัญที่สุดในแต่ละช่วงเวลา แล้วก็ทำมันให้เสร็จอย่างรวดเร็วและดีเยี่ยม มันจะส่งผลต่อความสำเร็จมากกว่าคุณสมบัติหรือว่าทักษะอื่นๆนะคะ ที่เราจะพัฒนาขึ้นมา ความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญ และก็ลงมือทำให้เสร็จ มันทำให้คนคนหนึ่งทิ้งห่างจากคนอื่นได้มากเลยค่ะ คุณสมบัติหนึ่งที่จะสังเกตเห็นได้ง่ายในตัวของคนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนั่นก็คือ การมุ่งเน้นที่การลงมือทำค่ะ พวกเขามุ่งเน้นไปที่การลงมือทำ พวกเขาจะเร่งรีบทำงานที่สำคัญให้เสร็จก่อนเสมอเลยนะคะ และกุญแจที่จะไปสู่การสร้างผลงานที่ดีและมีประสิทธิภาพก็คือ การฝึกจัดการกับงานชิ้นสำคัญเป็นอย่างแรก ในทุกเช้าค่ะ ทำชิ้นสำคัญเป็นอย่างแรกทุกเช้าจนกลายเป็นนิสัย หนึ่งในกุญแจสำคัญของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็คือ การใส่ใจกับเวลาทุกๆนาที เราจะต้องฝึกกินกบจนเป็นกิจวัตรก่อน ที่เราจะเริ่มทำอย่างอื่นนะคะ และก็ต้องกินเข้าไปโดยที่ไม่รีรอด้วย สิ่งที่จะนำเราไปสู่ความสุข ความสำเร็จ และก็มีประสิทธิภาพก็คือการสร้างนิสัยให้เรารีบกินกบเป็นอย่างแรกทันทีที่เริ่มงาน กบในที่นี้คืองานที่สำคัญและก็มีขนาดใหญ่ที่สุดก่อน งานที่สำคัญและก็มีขนาดใหญ่ที่สุด กฎข้อที่หนึ่งของการกินกบก็คือ ถ้าจะต้องกินกบสองตัวนะคะ ให้เลือกกินตัวที่น่าเกลียดที่สุดก่อน ถ้าจะเลือกกินกบสองตัวให้เลือกกินกบที่น่าเกลียดที่สุดก่อน กฎข้อที่สองของการกินกบก็คือว่า หากจะต้องกินกบเป็นๆค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องจ้องมันนานๆ หากต้องกินกบเป็นๆ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องนั่งจ้องมันนานๆ การศึกษาวิจัยในกลุ่มคนที่เขามีรายได้สูง และก็ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วพบว่า คนที่มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จคือ คนที่กระโจนเข้าใส่งานสำคัญแล้วก็สร้างนิสัยให้กับตัวเองนั้นจดจ่อกับงานนั้น และก็ทำอย่างแน่วแน่จนกว่าจะสำเร็จลุล่วงนั่นเอง นิสัยที่ค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมา มันจะเป็นตัวตัดสินชี้ขาดความสำเร็จในชีวิตเลยนะคะ และหน้าที่การทำงานของเราทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนิสัยตัวเดียวเลยค่ะ การจัดลำดับความสำคัญ การเลิกผัดวันประกันพรุ่ง และก็การลงมือทำสิ่งที่สำคัญก่อน อันนี้นะคะ ถือว่าเป็นทักษะอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราสามารถฝึกฝนกันได้ เราสามารถฝึกฝนแล้วก็ทำซ้ำๆได้นะคะ หนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะไปสู่การมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม แล้วก็มีความรู้สึกดีกับตัวเอง รวมถึงการมีหน้าที่การงานการเงินที่ดีนะคะ ก็คือการลงมือทำงานที่มันสำคัญให้สำเร็จลุล่วงจนกลายเป็นนิสัยนั่นเอง มันไม่มีทางลัดนะ ทุกอย่างไม่มีทางลัด ทุกอย่างคุณจะต้องซ้อม ซ้อม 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 แล้วก็ต้องซ้อม นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญในการพัฒนาทักษะเหล่านี้ สมองของเรามันก็เหมือนกล้ามเนื้อนะคะ ยิ่งเราใช้มันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่ง แล้วก็มีพลังมากขึ้นเท่านั้น คุณสมบัติของการสร้างนิสัยใหม่ก็คือ การตัดสินใจ เราจะต้องตัดสินใจ และก็สร้างวินัย บวกกับความมุ่งมั่น จะสร้างนิสัยใหม่ได้เราจะต้องมีการตัดสินใจ และก็มีวินัยบวกกับความมุ่งมั่น ถ้าอยากจะเร่งความเร็วในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่ทำงานได้มาก แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เราจะต้องหมั่นคิดถึงรางวัล และประโยชน์ที่ได้รับจากการลงมือทำมัน ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือการตัดสินใจให้ได้ว่าอะไรคืองานที่เรารักจริงๆ ตัดสินใจให้ได้ว่าอะไรคืองานที่เรารักจริงๆนะคะ จากนั้นก็ทุ่มเทสุดชีวิตเลยค่ะ เพื่อที่ทำงานนั้นให้ดีที่สุด มันตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรเป็นตัวกำหนดความเร็วที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการ อะไรเป็นตัวกำหนดความเร็วที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือว่าอะไรเป็นสิ่งที่ขัดขวาง หรือว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคที่ขัดขวางเราเอาไว้ แล้วก็จงมองตัวเองนะคะ ในฐานะบุคคลต้นแบบของคนอื่น เราตั้งมาตรฐานไว้ให้สูงๆเลยค่ะ ทำงานให้มันหนักมากยิ่งขึ้น และก็เลิกงานช้ากว่าเดิมอีกเล็กน้อยนะคะ หนึ่งในวิธีเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งที่ดีที่สุดก็คือ ทำราวกับว่าเรามีเวลาแค่วันเดียวในการทำงานชิ้นสำคัญให้เสร็จ ถ้าหากว่าการที่จะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ต้องทำก็คือการปกป้องและก็รักษาระดับพลังงานให้เต็มเปี่ยมอยู่เสมอค่ะ การกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และก็การพักผ่อนให้เพียงพอ มันจะช่วยทำให้งานนั้นออกมาดีมากยิ่งขึ้น เราสามารถทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น และก็ง่ายขึ้นด้วย วิธีที่เรียบง่ายและทรงพลังที่สุดในการกระตุ้นให้ตัวเองนั้นลงมือทำก็คือ การพูดกับตัวเองซ้ำๆค่ะว่า ทำเดี๋ยวนี้นะ ทำเดี๋ยวนี้ ทำเดี๋ยวนี้เลย ต่อมาค่ะ คือการเตรียมพร้อมนะคะ การเตรียมพร้อมในการตั้งเป้าหมาย ก็คือว่าก่อนที่เราจะเลือกกบ ก่อนที่เราจะเลือกกบแล้วก็ลงมือกินมันเนี่ย เราต้องกำหนดเป้าหมายของชีวิตในแต่ละด้านให้มันชัดเจนไปก่อนนะคะ การมีความชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายถือว่าเป็นแก่นของการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ยิ่งเรามีความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการ และก็ขั้นตอนที่ต้องใช้เพื่อให้ได้มันมามากเท่าไหร่ เราก็จะเลิกผัดวันประกันพรุ่ง และก็ทำงานตรงหน้าให้เสร็จลุล่วงได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ยิ่งเป้าหมายใหญ่และชัดเจนมากเท่าไหร่ การทำให้มันสำเร็จ มันก็จะยิ่งทำให้เราตื่นเต้นมากเท่านั้น และยิ่งคิดถึงเป้าหมายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีแรงผลักดันและก็มีความปรารถนาที่จะทำมันให้เสร็จมากเท่านั้น ทีนี้มาดูเทคนิคในการกำหนดและก็บรรลุเป้าหมายกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ คุณจะต้องตัดสินใจให้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คิดให้มันละเอียดมากที่สุดนะคะ ขั้นตอนที่สอง เขียนมันออกมาเลยค่ะ เขียนมันออกมา คิดบนกระดาษค่ะ เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่สามารถมองเห็นและก็สัมผัสได้ ขั้นตอนที่สามก็คือการกำหนดเส้นตายให้กับเป้าหมายในแต่ละอัน กำหนดเส้นตายให้กับเป้าหมายในแต่ละอัน ขั้นตอนที่สี่ เขียนสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายออกมาเป็นข้อๆ ขั้นตอนที่ห้า เปลี่ยนสิ่งที่ต้องทำให้มันอยู่ในรูปแบบของแผนงาน พร้อมกับจัดลำดับความสำคัญด้วย ขั้นตอนที่หก ก็คือลงมือทำตามแผนในทันที ขั้นตอนที่เจ็ดก็คือจะต้องแน่วแน่ว่าเราจะลงมือทำอะไรบางอย่างทุกวันเพื่อให้เข้าใกล้กับเป้าหมายมากยิ่งขึ้น จะต้องทำอะไรบางอย่างทุกวันนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นเข้าใกล้กับเป้าหมายมากยิ่งขึ้น